เช็คเสียงที่นี่หน่อยแล้ว โอ้ ยด้านหน้า โอ้โหดังอยู่เนี่ย อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย มามารับร้องเพลงเลยลำมาลายลำเฮฮาถึงดาวประสงค์และสนุกนักนาเย้ายวนชิมยาอารมณ์สมดาวถึงดาวประสงค์สมดาวสมสุขและสนุกพิโลมอยู่ตัดโลกโชคคุณรักทุกคนประจักษ์ตักไม่เตรำวงวันนี้สุขีชื่นชมอันเฮงปะเฮงปะเฮงปะมาตกใจอะไรชื่นชมรักชื่นชมและอารมณ์สุขเอ้ย เฮ้อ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  โอ้โห ยาวไปยาวไป เฮ้ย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  เอา ถึงเชื่อเฮ้ยเฮ้ย มามารำร้องเพลงเลยลำมาไล่ลำเฮฮาถึงดาวประสงค์และสนุกนักนาย้อนยวนชิมยาอารมณ์ถึงข้าวถึงดาวประสงค์สมดังสมสุขและสนุกพิยม
รำร้องเพลงลำดำมาลายรำ ถึงข่าวพบดาวพระสุขสมดังสมสุขและสนุกพิรมอยู่ตั้งโรคโชคดวงรักทุกคนละประจักษ์ตักไมตรีรำวงวันนี้สุขีชื่นชม
อยู่ตัดโลกโชคคงรักทุกคนประจักษ์ตังไมตรีรำวงวันนี้สุขีชื่นชมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข่งป้าเข่งป้าเข่งป้ามามาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ
ยาว่ไปต่อเนื่องเลยนะครับผมยาว
ย
เฮิบเฮิบเฮิบ
เฮ้อะชะชะชะเฮียเฮ้ฮิฮิชะชะอะ ชิงปะชิงปะชิงปะ ฮิฮิฮิเอ้า หลุดสู้ต่อนะคุณแม่จ๋าเฮ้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 อ่าอ่าเฮ้เฮ้เอ้า เอ้า
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้วหล่อจังฉันยังอยากแซวว่าถึงมีเมียแล้วก็เหอะก็เหอะก็คนอะไรนะดูได้ควงได้คู่ไม่เคยไม่เคยตอนแล้วไม่มีเมียคุมแล้วไปซุ่มอยู่ไหนทำไมเพิ่งเจอมาดแม่แสนคมบอกใครผิวพรรณออกไทยถูกใจจริงนะเออเสียดายทำไมเจอหน้าตาจากเธอก่อนวันก็ตรีตราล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 า
โอ้โหวันนี้เห็นแม่ๆเต้นกันได้นะมีความสุขเหลือเกินนะขอบคุณผู้จัดด้วยวันนี้นะฮะ ชะชะ ขอบคุณพี่น้องชาวทหารด้วยแล้วกันเนาะ ที่ช่วยดูแลความปลอดภัยในวันนี้นะเอ้า
หล่อดีอะไรก็ด เสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้วถูกใจยังไงต้องแซวถึงมีเมียแล้วเอายาเอายาอย่าเคืองขอโทษสิบคำแล้วไม่ยีไม่ยำคุณภรรยา ใจแล้วไม่ใช่ลูกจันทร์แล้วมีสิทธิ์จะฝันมันธรรมดาของดีถึงเป็นกากเดนถึงมีดังดวงแต่ดีมีราคาของใครไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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 
ชะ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 ฮึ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 อ่าอ่าเฮเฮชะชะเฮเฮอ้าว
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้วถูกใจยังไงต้องแซวถึงมีเมียแล้วเอายาเอายาอย่าเคืองก็โทษสิบคำแล้วไม่ยีไม่ยำคุณภรรยา
ชะ ชะ ชะชะ
ใจแล้วไม่ใช่ลูกจันทร์แล้วมีสิทธิ์จะฝันมันธรรมดาของดีถึงเป็นกากเดนถึงมีดังดวงแต่ดีมีราคาของใครไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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 
สนุกกันต่อเลยซอนนี่ที่รักนะจ๊ะแม่จ๋าอ่ะเฮ้ยโยโยโยเฮ้เฮ้ชาชาเฮ้เฮ้โอ้
รถเกือบชนน้องเพลินมองจอนนี่เดินมาดูท่าทางสง่าถูกใจต้องตาสาวไทยเสียจังลามาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะละจะละจะละจันนี่จะละจะละจะละจันนี่หล่อดีมีแฟนเลยยัง สูงหล่อผิวขาวในตาน้ำขาวเดียวเอาไหมสาวไทยไว้เฉยแอบอิงขเดยกอดเกยเคียงข้างเกี่ยวมาเกี่ยวอังกอแล้วก็กออังกังแล้วก็กออังกัง จละจละจละจันนี่จละจละจละจันนี่หล่อดีน่ารักน่าชัง มีแฟนไทยใจช้ำทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนจัง มีฝรั่งของนางกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา จอนนี่ที่รักฉันจะสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงขอจองบทอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิงตีเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะละจะละจะละจันนี่จะละจะละจะละจันนี่ นี้โอเค เถิดนะ
ชาชา เอ้า
จอนนี่ที่รักฉันจะสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงขอจองบทยาได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จละจละจละจันนี่จละจละจละจันนี่คืนนี้โอเค เถิดนะ
ขยับจังหวะนะแม่นะสามชากันแม่จ๋า